อันดับโลกกับ FIFA World Ranking FIFA World Ranking คือการจัดอันดับทีมฟุตบอลของโลก เริ่มเป็นทางการเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ซึ่งมีการจัดอันดับใหม่ในทุกๆเดือน และจากทั้งหมด สองร้อยสาม อันดับในโลกนั้น ประเทศที่มีอันดับทีมฟุตบอลชายที่ดีที่สุด สาม อันดับแรกของโลกล่าสุดคือ อันดับที่หนึ่ง ทีมชาติสเปน อันดับที่สอง ทีมชาติบราซิล อันดับที่สาม ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ ส่วนทีมชาติไทยของเรานั้นอยู่ในอันดับที่ หกสิบหก ของโลก เป็นอันดับที่ สิบสาม ของภูมิภาคเอเชีย จากสถิติที่ผ่านมาของ FIFA World Ranking ทีมชาติไทยเคยมีอันดับต่ำที่สุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ของโลก และสำหรับอันดับที่ดีที่สุดของไทย คืออันดับที่ สี่สิบสาม ของโลก ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เป็นอันดับที่ หก ของภูมิภาคเอเชีย ซึ่งอยู่ในยุคนักเตะชุด Dream Team เป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดอีกยุคหนึ่งของวงการลูกหนังไทย และขุนพลนักเตะชุด Dream Team นี้ ยังครองใจแฟนบอลชาวไทยมาจนถึงปัจจุบันนี้อีกด้วย